สวัสดีนะครับ วันนี้ มาอยู่ที่โรงแรม The vijitt resort จังหวัดภูเก็ตนะครับ หาด ราไวย์นะครับ อันนี้จะให้มาดูห้องที่เป็นลักษณะวิลล่านะครับ เป็นลักษณะวิลล่า วิลล่าคือลักษณะที่ห้องที่เป็นหลัง เป็นบ้านเป็นหลังเลย เราจะเรียกว่าวิลล่า บางโรงแรมก็จะเป็นพูลวิลล่าด้วย ก็คือจะ มีสระว่ายน้ำอยู่ในห้องด้วย อันนี้จะเป็นวิลล่าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีสระว่ายน้ำในห้อง นะครับ อันนี้เป็นห้องเบอร์ 11 นะครับ เป็นวิลล่า 11 นะครับ ทางโรงแรมเขาก็ได้ ให้กุญแจมาละนะครับ กุญแจมาละ ชื่อว่าวิลล่า 11 นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ ก็ สามารถไขประตูเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมี เป็น ช่องส่องออกมาเป็น cat holder นะครับ ก็คือเป็นช่องตาแมวไว้มองสำหรับ คนข้างนอกที่จะเข้ามา ในห้องพักนะครับ เพื่อที่จะเป็นการ save พลังงานนะครับ เรื่องไฟเขาก็จะต้องเอา ไอ้ กุญแจห้องพักนะครับ เสียบไว้ที่สล็อตตรงนี้นะครับ หลายๆโรงแรมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โรงแรมนี้จะเป็นมีแอร์เป็นระบบ auto นะครับ แอร์ automatic เปิดไฟนะครับ ก็อันนี้จะเป็นไฟ นะครับ สามารถเปิดไฟได้เลย ถ้าเอา ตัวกุญแจนี้ออกนะครับ ไฟก็จะดับ เพราะฉะนั้น มันก็จะช่วย save พลังงานให้กับโรงแรมนะครับ save ค่าไฟให้กับโรงแรมไปในตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่ล็อกนะครับ เป็นที่ล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับทำเป็นแบบไม้นะครับ มันก็จะดู ค่อนข้าง ไม่ค่อยเหมือนกับที่อื่นนะครับ เป็นล็อกที่ใช้ไม้นะครับ อันนี้จะให้ดูภายในห้อง อันนี้เนื่องจากห้องทางโรงแรมนะครับ ให้ห้องผมเป็นห้องพิเศษเขาก็จะมี อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า complimentary นะครับ ก็คือจะมี แชมเปญนะครับ ให้มาด้วยนะครับ มีแชมเปญให้มาด้วย นะครับ complimentary ก็คือฟรีนะครับ หรือว่าแปลว่าอภินันทนาการ นะครับ ก็คือจะมี แชมเปญมาให้ มีแก้วมาให้2ใบนะครับ ก็ มีชานะครับ มีชามาให้ด้วย นะครับ มีชาอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ก็มี สามารถชงทานได้เลย อันนี้ก็ complimentary นะครับ เป็นผลไม้นะครับ เป็นผลไม้ให้มานะครับ นี่สำหรับห้อง นะครับ ทางออกมี เนื่องจากภาคใต้เนี่ยเห็นไหมภาคใต้เนี่ยฝนตกบ่อย เขาก็จะมีร่มมาไว้ให้นะครับ มีร่มมาไว้ให้เลย มีรองเท้าแตะนะครับ รองเท้าแตะเนี่ยไว้ใช้ได้ตลอดเวลาที่เราพักอยู่ที่โรงแรมนะครับ แล้วก็มีสเกล ภาษาอังกฤษก็เรียกสเกลก็คือ เครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ อันนี้มองออกไปนะครับเป็นวิลล่านะครับ มองออกไปก็จะมองเห็นวิวทะเลนะครับ ตรงนี้จะเป็นเก้าอี้ทำงานนะครับ เก้าอี้ทำงาน นะครับ ก็สามารถมีโทรศัพท์เรียก เนื่องจากโรงแรมเนี้ยค่อนข้างกว้าง เวลาเราจะออกไปที่ล็อบบี้หรือจะออกไปข้างนอก เราจะต้องกด เบอร์0แล้วก็ให้รถ buggy หรือรถมารับนะครับ แล้วก็พาเราไปส่งที่ทางด้านหน้าโรงแรมอันนี้เป็นเตียงที่เราเรียกว่าเตียง double นะครับ เตียง double คือเตียงใหญ่ที่นอนได้ 2 คน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอกสารของ GM นะครับ ไว้กล่าวต้อนรับนะครับ อันนี้เอาไว้แขวนที่หน้าห้องพักได้นะครับ ถ้าเราจะออกไปข้างนอกเราก็แขวนไว้ก็จะเป็นการบ่งบอกว่าเราเนี่ยไม่อยู่นะครับ เราไม่อยู่นะครับ นี่ก็เป็นโซฟานะครับ เป็นโทรทัศน์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านนอกระเบียง นะครับ ด้านนอกระเบียง นะครับ ด้านนอกระเบียง นะครับ ด้านนอกระเบียง อันนี้ เห็นไหมอันนี้จะเป็น ด้านนอกระเบียง ปกติเรา บางครั้งผมมาก็จะได้ห้องที่เป็นมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ อันนี้ครั้งนี้ได้ไม่มีสระว่ายน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ค่อนข้างจะเรียกว่า beachfront เลยก็ได้นะครับ เดินออกไปนิดเดียวก็ถึงทะเลละ นะครับ อันนี้เป็นหน้าหาดราไวย์นี่เป็นออกมาก็เป็นสระว่ายน้ำเลยสวยมากนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะพาไปดูสระว่ายน้ำด้วยนะครับ นะครับนี่ก็เป็นวิลล่าหมดเลยทั้งโรงแรมเป็นวิลล่าหมดเลยครับ ทั้งโรงแรมเป็นวิลล่าหมดเลยนะครับ สวยงามมาก อันนี้ก็จะมีไฟหน้าระเบียงก็สามารถ เปิดปิดได้เลยนะครับ อันนี้ นะครับ นี่เป็นระเบียงนะครับ อันนี้เป็น ห้องพักแบบเตียงแบบนี้หรือห้องแบบนี้เราเรียกว่า double room นะครับ หรือว่า double นี่เรียกว่า double bed นะครับ double bed นอน2คนนะครับ นอน2คน นี่ก็มีไฟหัวเตียงนะครับ มีไฟหัวเตียง มีพัดลมด้วยนะครับ มีพัดลมเปิดได้นะครับ อันนี้เพดาน นะครับ อันนี้เป็นส่วนของที่เป็นห้องนอนนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปที่ในส่วนของ ห้องน้ำ closet ตู้เสื้อผ้า นะครับ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า นะครับ ตู้เสื้อผ้า ถ้าใครมาหลายคืนนะครับ มี deposit box นะครับ deposit box ก็คือไอ้ตู้นิรภัยนะครับ เอาไว้เก็บพาสปอร์ต เอาไว้เก็บเงิน เอาไว้เก็บเอกสารสำคัญ เราสามารถตั้ง รหัสตรงนี้เองได้เลยนะครับ กด 4 เบอร์แล้ว enter มันก็จะล็อกไปในตัวนะครับ มีไฟฉายทุกโรงแรมเพื่อความปลอดภัยนะครับ เป็นมาตรการเป็นระเบียบเลยทุกโรงแรมจะต้องมีไฟฉายนะครับ ในกรณีไฟดับนะครับ ตอนอันนี้นะครับเป็นตู้เสื้อผ้าอันนี้มี ชุดคลุมนะครับ basic standard ก็คือ 2 ชุดนะครับ slipper เดินในห้องนะครับ มีแก้วไวน์แก้วน้ำเปล่านะฮะอันนี้ก็เป็น Coffee bar นะครับ coffee bar น้ำเปล่านะครับ โรงแรมนี้ให้ complimentary 4 ขวด ซึ่งขอได้เรื่อยๆนะครับ ขอได้เรื่อยๆ นี่ก็น้ำร้อนสามารถชงได้เองเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะแต่งหน้านะครับ มีกระจกนะครับ โต๊ะแต่งหน้า นะครับ มีสามารถ สาวๆ หรือสุภาพสตรีก็สามารถแต่งหน้ามีถังน้ำแข็งให้ มี ice bucket ให้ นะครับ นี่ก็ดีไซน์เป็นรูป ต้นมะพร้าวลูกมะพร้าวเห็นไหมก็ เป็นลูกมะพร้าวแล้วก็เปิด ใส่น้ำแข็ง แล้วก็เรียกกด room service มา เอาน้ำแข็งมาให้เราได้เลยนะครับ อันนี้ wine opener นะครับ ใครอยากทานไวน์ก็สั่งไวน์เข้ามาหรือซื้อไวน์มาเองก็โรงแรมก็มีให้เปิดตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นก็สามารถใช้ได้เลยตรงนี้เป็น walk in close walk in นะครับ เดินเข้าไปนี่เป็นก็คือเป็นลักษณะ walk in closet นะครับ เป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็เดินไปห้องน้ำมีทางเดินนะครับ เห็นไหม โรงแรม 5 ดาวเลย เขาก็จะมี อ่างล้างหน้านะครับ for him for her ก็คือได้ทั้งสองคนเลยผมมันมาสองคนนะครับ ผู้ชายผู้หญิงนะครับ คู่รักคู่บ่าวสาวนะครับก็มามีได้ทั้งสองอ่างนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่างล้างหน้านะครับ มีผ้าเช็ดตัวให้สองผืน อันนี้นี่อันนี้เป็นอ่างน้ำนะครับ เป็นจากุซซี่นะครับ เป็นจากุซซี่นี่ไว้แขวนผ้าเช็ดตัวนะครับจากุซซี่นะครับ แล้วก็ไว้นอนอาบนะครับ น้อยนอนอาบของ ผลิตภัณฑ์นะครับ พวกสบู่แชมพูครีม นวดผมต่างๆ ก็ใช้ของ L เลยนะครับ ของ L ของนอกเลยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ สามารถอาบน้ำนะครับ อาบน้ำแล้วก็เปิดออกไปเป็นวิว นะครับ เป็นวิว ข้างนอกได้เลย สวยงามมาก นะครับอาบไป แล้วก็ ดูบรรยากาศข้างนอกไปนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า rain shower นะ ถ้าใครไม่อยากอาบอ่างหรือ สามีอาบอ่าง ภรรยาอาบอ่าง นะครับ สามีจะมายืนอาบโชว์ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น rain shower เป็นลักษณะที่เป็น outdoor นะครับ สามารถมายืนอาบได้เลยตรงนี้นะครับ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ L เหมือนกันนะครับ ดีมากเลยหอมนะครับ เปิดออกไปก็เป็นวิวข้างนอกเหมือนกันนะครับ สวยงามมาก นะครับ เพราะฉะนั้นอาบน้ำไปมองวิวทะเลไปนะครับ มองวิวทะเลไป นะครับ อันนี้ก็เป็นโรงแรม เดอะ vijitt นะครับ5ดาว นี่มองไปเป็นข้างนอก นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดให้ดู เนี่ย ตอนอาบน้ำไป นะครับ ก็จะเห็นวิวทะเลไปด้วยนะครับ หรืออาบน้ำไปก็จะเห็นคน อาบอ่างอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็ ชักโครกนะครับ แล้วหลังเราทำธุระของเราก็โทรศัพท์ดังขึ้นมา เราก็สามารถ pick up the phone ได้เลยนะครับ pick up the phone ได้เลย นะครับ ตอนคืนไม่ต้องกลัวใครปีนเข้ามานะครับตรงนี้เขาปิดล็อกได้เลย สะดวกมาก ตรงนี้เขาปิดล็อกได้เลยสะดวกมากนะครับ ปลอดภัยนะครับ นี่คือห้องจริงๆนี่อันนี้คือห้องธรรมดานะ นี่คือห้องธรรมดาที่สุดของโรงแรมแล้วก็คือไม่มีสระว่ายน้ำเป็นลักษณะเป็นวิลล่านะครับ เป็นวิลล่าปกตินะครับ อาบน้ำนะครับใน อ่างแล้วก็มองวิวไปได้เลยนะครับ มองวิวไปได้เลย สุดยอดนะครับ อันนี้ เป็น ห้องพัก ชนิดหนึ่งนะครับ เป็น type หนึ่งนะครับ ถ้ามีโอกาสและมีเวลาเดี๋ยวผมจะพาไปดูในลักษณะที่เป็นที่เรียกว่าพูลวิลล่านะครับพูลวิลล่าหรือสวีทก็มีนะครับ เป็นสวีทก็มี อันนี้ก็เป็นลักษณะห้อง นะครับที่เรา ควรทราบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขอเอาแชมเปญไปให้ น้องๆนะครับที่มาด้วยกันได้ทานนะครับ ผมไม่ทานแอลกอฮอล์อันนี้ให้ดูเตียงนิดนึง เตียงเขาจะมีหมอนนะครับ มีหมอนเป็นแบบ 2 ประเภท คือหมอนที่เป็นแบบ normal นะครับกับหมอนที่เป็นแบบ soft นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องขอหรือไม่ต้องโทรไปบอกแม่บ้านเลยว่าขอหมอนนุ่มหน่อย เพราะปกตินอนหมอน นี่หมอนมันแข็งไป เขาจะให้หมอนมา 2 ประเภทเลย ทั้งนิ่มและแบบธรรมดานะครับ ทั้งนิ่มและแบบธรรมดานะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เตียงนอนนะครับ เตียงนอน อันนี้ก็มีไฟหัวเตียงบอกไว้เลยมี ปุ่มพัดลม ปุ่มไฟ กลางห้องนอน อันนี้ไฟ เพดาน ceiling ไฟเพดานนะครับ อันนี้ไฟอ่านหนังสือ นะฮะ แล้วก็อันนี้ ปิด นะถ้าจะนอนก็เปลี่ยนนี้เลยเป็น master ก็ปิดแล้วก็ มันก็จะมืดหมดเลยทั้งห้องนะครับ อันนี้ก็จะมี DVD ให้ด้วยนะครับ มี DVD มีทีวีจอแบนนะครับ อันนี้ก็ ให้ดู คร่าวๆนะครับสำหรับห้อง พักที่เป็น ลักษณะที่เราเรียกว่าวิลล่านะครับของภูเก็ตนะครับของภูเก็ต นะก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปดูในจุดอื่นๆนะครับสำหรับ งาน Room Division นะครับหรือว่างาน ห้องพักนะครับงานห้องพักของโรงแรมนะครับงานห้องพักของโรงแรม อันนี้ก็ เรา ได้ชม บรรยากาศรอบๆห้องแล้วนะครับ อันนี้ จุดนี้บางคนจะ เสริมนิดนึงจุดนี้นึกว่าทำอะไรนะครับตรงนี้ก็คือเอาไว้วางกระเป๋าเดินทางนะครับหลายๆโรงแรมจะต้องมีตัวนี้ไว้วางกระเป๋าเดินทางเพราะฉะนั้นใครมีกระเป๋าเดินทางมี suitcase ใบใหญ่ๆก็เอามาวางนี้แล้วก็เปิดใช้ได้เลยนะครับตรงนี้สะดวกนะฮะ โอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับ